ด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทางภาคอีสานเห็นความแห้งแล้งแต่ว่าพระองค์ท่านทอดพระเนตรสู่ท้องฟ้า ก็เห็นก้อนเมฆ พระองค์ทรง คิดทรง ศึกษา ทำยังไงถึงจะเอา ก้อนเมฆเหล่านั้นซึ่งมันเป็นน้ำเหมือนกันเพียงแต่ว่าน้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นไอไปเป็นแก๊ส ทำไงจะเอาแก๊สเหล่านั้นที่เป็นน้ำเนี่ยมารวมตัวกันได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทดลองทรงคิดค้นก็เลยได้หลักทฤษฎี ง่ายๆ ถ้าท่านหลายท่านเอาเกลือบ้านเราเนี่ยฮะทำเกลือหล่นบนพื้น ตื่นเช้ามาจะเห็นว่าจะมีน้ำชุ่มๆอยู่ตรงเกลือมันหยด นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านเอาหลักนี้เอาเกลือป่น เอาเกลือแห้งที่มีเกลือหลายชนิดฮะ เกลือนี่อาจจะเป็นแคลเซียม คลอไรด์แคลเซียมคาร์บอเนตอะไรหลายๆหลายๆส่วน ก็โปรย เขาเรียกว่าโปรยให้ อากาศที่เป็นไอน้ำบนท้องฟ้ารวมตัวกัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทดลองครั้งแรก ก็เรียกว่าฝน หลวงนะครับฝนหลวง ซึ่งก็คือ ฝนที่เกิดจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง คิดค้นเพื่อให้มีน้ำแก่ปวงชนชาวไทยนั่นเองนะครับ และก็ฝนหลวงนี้แม้แต่ประเทศออสเตรเลียก็ยังขอพระราชทาน ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง ไปทำฝนหลวงให้ในเมื่อมีความแห้งแล้งเกิดขึ้น นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่เพียงหนึ่งในร้อยในพันที่พระองค์ท่านทรงคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้ ในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงพระบาท ครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้ว่าสมศักดิ์สุวรรณสุจริตท่านก็กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับก็ขอเรียน ในช่วงนี้นิดหนึ่งว่า พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการเกษตรนะครับท่านจะเคยได้ยินครับว่า พระองค์ท่านทรงแกล้งดิน นะแกล้งดินทำยังไงดินเปรี้ยวดินที่เป็นกรดทำยังไงถึงจะ ทำการเกษตรได้ นี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกุศโลบายและก็ทรงคิดในเรื่องของ การบำรุงรักษาดินแม้แต่ในเรื่องของการ อนุรักษ์หน้าดินพระองค์ท่านทรงโปรดให้ ปลูกหญ้าแฝกนะครับเป็นแนวพระราชดำริ ในขณะเดียวกันนั้น แม่หลวงของพวกเราชาวไทยก็คือพระอรหันต์คู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ก็ทรงเป็นห่วงเป็นใยพระสงฆ์นิกรในเรื่องอาชีพในเรื่อง การทำอยู่ทำกินด้วยเช่นเดียวกัน พระองค์ท่านก็จะทรง โปรดเกล้าให้ตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่เราได้คุ้นเคยและก็ที่สกลนคร และก็ที่กาฬสินธุ์ที่ขอนแก่นนะครับ ล้วนแล้วแต่ ความเป็นห่วงเป็นใยใน พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับนี่คือความโชคดีของคนไทยความโชคดีของพระสงฆ์นิกรไทยทุกหมู่เหล่า ที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระองค์ท่านเสด็จมาเยี่ยม หน่วยตำรวจตระเวนชายแดน ของภาคสองนะครับที่ บ้านหัวนาคำแห่งนี้นะครับแล้วก็ มีสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ของ แม่แม่นิน เรืองศรีนะครับ แม่นินเรืองศรี แม่นินเพิ่นอยู่ไสหลัง นะเพิ่นอยู่พุ่น เจ้าของหน้านะครับ ก็ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเยี่ยมราษฎร ใครที่ได้ ชื่นชมพระบารมีอยู่ใกล้ๆคงจะจำได้จนทุกวันนี้นะครับ ได้เห็นใกล้ๆนี่คือ เทพพยดาจริงๆใช่ไหม เวลาได้ชมบารมีของท่านใกล้ๆแล้วเนี่ย ดูทุกสิ่งทุกอย่าง ผุดผ่องเป็นยองใย นะครับแม้แต่การเดินแม้แต่การถ้าบ้านเราเรียกการพูดถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดกับประชาชนก็เรียกว่าทรงมีพระราชปฏิสันถาน นะครับทรงมีพระราชปฏิสันถานก็พระองค์จะมีพระราชปฏิสันถานอย่างเป็นกันเองนะครับเหมือนพ่อคุยกับลูก แล้วก็ถ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงคุยกับประชาชนก็เรียกว่าทรงมีพระราชเสาวนี กับพระสกนิกรนะครับนี่คือความโชคดีของชาว อำเภอกระนวนโดยเฉพาะชาวตำบลหัวนาคำนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มารับเสด็จที่วัด อีสานแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำพูเอ้ยผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่น ขออภัยฮะ ท่าน ผู้ว่าสมศักดิ์สุวรรณสุจริตพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านนายอำเภอกระนวน ครับเชิญพี่น้องทุกท่านยืนขึ้นครับ เราทำความเคารพประธานทั้งหมด ตรง เชิญนั่งครับ กระนวน แดนดินถิ่นเกษตร เขตปลูกอ้อยร้อยต่อยางพารา ศูนย์กลางการค้าพัฒนาคุณธรรม ลือล้ำบุญบั้งไฟ เที่ยวป่าหลวงตาดโตน ใส รวมน้ำใจถิ่นคนดีครับในลำดับต่อไป จะเป็น วิดีทัศน์และ ภาพยนตร์ ซึ่ง เป็นภาพอัน ประทับใจของพี่น้องชาวอำเภอกระนวนโดยเฉพาะชาวตำบลหัวนาคำที่ได้มีโอกาสรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันนี้ สามสิบสาม ปี แห่งการเสด็จพระราชดำเนินที่วัดอีสานแห่งนี้ครับ